สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบกับบ่าวลำปางตามข่าวมาให้กันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนั่นเองครับว่าครม.ก็ได้มีการเคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีโรงงานประกาศปิดโรงงานปิดรับหีบอ้อยอีกประมาณ20กว่าโรงงานนั่นเองครับ ท้ายสุดท้ายก็คือรายงานผลผลิตของปีการผลิตล่าสุดนั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 2564/65 เป็นรายเขตก็คือ 9 เขตโดยมีอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศดังต่อไปนี้เลยนะครับสำหรับราคา 1 ก็คืออ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 2564/65 นั้น ราคาเฉลี่ยทั่วประเทศในอัตรา 1,106.40 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองณระดับความหวานที่ 10 CCS นั่นเองครับ 2 ก็คืออัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเฉลี่ยทั่วประเทศเท่ากับ 66.38 บาท ต่อ 1 หน่วย CCS นั่นเองครับ 3 ก็คือผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูผลิตปี 2564/65 เฉลี่ยทั่วประเทศเท่ากับ 474.17 บาทต่อตันอ้อยนั่นเองครับนางสาวรัชดากล่าวว่าราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี 2564/65 อยู่ในระดับสูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้นดังนั้น กองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายจึงไม่มีภาระที่จะต้องจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างให้แก่โรงงานเลยนั่นเองครับเพราะว่าปีนี้ความหวานของอ้อยก็คืออยู่ในระดับที่สูงนั่นเองครับ ส่วนโรงงานน้ำตาลนั้นได้นำเงินส่วนต่างรายได้สุทธิที่ได้จากการจำหน่ายน้ำตาลทรายสูงกว่าราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายในอัตราตันอ้อยละ 10 บาทให้แก่ทุกกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายตามมาตรา 57 พระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย พ.ศ.
2527 นั่นเองครับ แล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับโรงงานน้ำตาลที่มีการปิดกันอีก 22 แห่งจากทั่วประเทศ 57 แห่ง ได้ประกาศแจ้งวันที่และเวลาหยุดรับอ้อยกำหนดวันปิดหีบปี 2565/66 ตามรายชื่อดังต่อไปนี้เลยนะครับผมวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ไทยรุ่งเรืองจังหวัดสกลก็ปิดไปแล้ว 4 มีนาคม 2566 สหเรืองจังหวัดมุกดาหารก็คือปิดไปแล้ว 5 มีนาคม อุตสาหกรรมอีสานกาฬสินธุ์ก็ปิดไปแล้ว 7 มีนาคมเริ่มอุดมจังหวัดอุดรธานีก็ปิดไปแล้ว 8 มีนาคมวังขนายมหาวังจังหวัดมหาสารคาม 8 มีนาคมขอนแก่นน้ำพองจังหวัดขอนแก่น 8 มีนาคมมิตรผล มิตรกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ 10 มีนาคมนครเพชรจังหวัดกำแพงเพชร 10 รีพายชัยมงคลจังหวัดสุพรรณบุรี 11 มีนาคมกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร 11 มีนาคมมิตรผลจังหวัดอำนาจเจริญ 11 มีนาคมขอนแก่นวังสะพุงจังหวัดเลย 11 มีนาคมพิษณุโลก อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก และก็ 12 มีนาคมไทยอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี 12 มีนาคมไทยเพิ่มพูนจังหวัดกาญจนบุรี 12 มีนาคมสหการจังหวัดชลบุรี 13 มีนาคมเกษตรไทยรวมผลจังหวัดนครสวรรค์ 13 มีนาคมทิพย์กำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร 15 มีนาคมตะวันออกวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว 15 มีนาคมตะวันออกวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว 15 มีนาคม TN ท่าหลวงจังหวัดลพบุรี 15 เดือนมีนาคมประจวบอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับโรงงานน้ำตาลหลายแห่งก็มีประกาศเปลี่ยนแปลงเลื่อนวันเปิดหีบปิดหีบอ้อยข้อมูลอย่างเป็นทางการพี่น้องชาวไร่อ้อยสามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของโรงงานน้ำตาลได้โดยตรงนั่นเองครับเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเลื่อนวันปิดหีบออกไปก็เป็นได้นั่นเองครับมาดูรายงานการหีบอ้อยและผลิตน้ำตาลทรายประจำปี 2565/66 จากโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศทั้งสิ้นก็คือ 57 แห่งนั่นเองครับ ข้อมูลล่าสุดโรงงานน้ำตาล เปิดหีบทั้งสิ้นก็คือ 54 แห่ง ปริมาณอ้อยที่เข้าหีบต่อวันก็คือ 752,576 ตันต่อวัน ปริมาณอ้อยสะสมรวมทั้งหมด 86,757,158 ตันในฤดูหีบ ความหวานเฉลี่ยอยู่ที่ 13.24 CCS สัดส่วนอ้อยสดเฉลี่ยอยู่ที่ 68.00% ผลผลิตน้ำตาลเฉลี่ยอยู่ที่ 5.23 กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อย ผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ 10 CCS ก็คือ 87.01 กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยนั่นเองครับ นี่ก็คือข่าวเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาบอกกล่าวแก่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบ เช่นกันนั่นเองครับผม